แฟนๆสุดช็อก พิธีกรดังช่อง เจ็ด ประกาศลาออกแล้วอีกราย โบกมือลาช่อง เจ็ด อีกรายแล้ว สำหรับพิธีกรชื่อดังสมโภชน์ โตรักษา ผู้ดำเนินรายการคอลัมน์หมายเลข เจ็ด ต้านทุจริตตามติดกลโกง และต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆช็อกหนักมากเลยทีเดียว ล่าสุดสมโภชน์ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าการยุติบทบาทรายการคอลัมน์หมายเลข เจ็ด สมโภชน์ โตรักษาสวัสดีครับทุกท่าน รายการคอลัมน์หมายเลข เจ็ด ต้านทุจริตตามติดกลโกง ซึ่งเผยแพร่ทางช่อง เจ็ด สี และเปลี่ยนมาเป็นช่อง เจ็ด เอช ดี ซึ่งผมนายสมโภชน์ โตรักษา เป็นผู้รับผิดชอบหลักผลิตผลงานนี้ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยความสุขและความภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่พลเมืองไทย ในการช่วยปกป้องติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายเงินแผ่นดิน ซึ่งถือเป็นเงินของคนไทยทุกคน ให้มีการใช้จ่ายอย่างถูกต้องและมีความคุ้มค่ามากที่สุด ปัจจุบันผมไม่ได้เป็นผู้ดำเนินรายการผลิตงานคอลัมน์หมายเลข เจ็ด หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับรายการคอลัมน์หมายเลข เจ็ด แล้ว และได้ตัดสินใจลาออกจากช่อง เจ็ด เอช ดี โดยมีผลนับตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคม หกเจ็ด ที่ผ่านมาโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมส่งเสริมสนับสนุนรายการคอลัมน์หมายเลข เจ็ด มาโดยตลอด รวมทั้งคนไทยทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมส่งข้อมูลแจ้งเบาะแส จนนำไปสู่การติดตามตรวจสอบแก้ไขการใช้จ่ายเงินแผ่นดินให้ถูกต้อง เพราะเงินแผ่นดินทุกบาททุกสตางค์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สุดท้ายนี้ผมหวังว่าพวกเราจะยังคงยืนหยัดช่วยกันติดตามตรวจสอบการทุจริตการใช้จ่ายเงินแผ่นดินให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้เพื่อทำให้ประเทศไทยของพวกเราทุกคนมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ ขอบคุณครับ สมโภชน์ โตรักษา